くだらない話は思いつくのに。
อ่ะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อยู่กับพวกเราเหมือนเดิม Countdownkun แล้วก็อยู่กับผมตาบอย
และอยู่กับผมคุง
วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรอ่ะ
6 Anime ที่พระเอกถูกทรยศหรือหักหลังกันไปเลย
ซึ่งการทรยศแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละเรื่องก็หลายๆคนอาจจะรู้จักกันนะว่าแบบทำกันเจ็บแสบมากทำไมมันถึงทำกันได้อย่างนี้
และการทรยศหรือการหักหลังเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยไม่อยากจะพบเจอในชีวิตประจำวันนั่นเอง ก็เด็กใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปอะไรก็กระดิ่ง
เพื่อไม่เสียเวลาก็ไปฟังกันเลยดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะ
ก็มาเรื่องที่6เลยโอตาบอย
เรื่องที่6เนี่ยก็คือเรื่องชินเกคิโนเคียวจินนั่นเองหรืออีกชื่อนึงก็ Attack on Titan นะส่วนชื่อไทยก็คือผ่าพิภพไททันนะโอ้โหเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะโด่งดังมากเลยหลายคนก็อาจจะรู้จักกันแล้วซึ่งพระเอกอ่ะจริงๆก็ไม่ใช่พระเอกหรอกนะที่โดนหักหลังก็เป็นกลุ่มของพวกพระเอกนี่แหละ เขาเนี่ยโดนหักหลังโดยคนที่แบบว่ามาจากนอกกำแพงไงซึ่งไอ้คนพวกนั้นเนี่ยมันยกคนมาประมาณแบบว่า 400,000 กว่านาย
โอ้ยทำไม400,000อ่ะ
<laughs> นับไททันด้วย
โอ้ยเอามาด้วย
ใช่ ซึ่งนั่นแหละครับมันก็ทำให้แบบเกิดสงครามอะไรกันขึ้นต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็เป็นหลายภาคด้วยนะโอ้โหเยอะไปเลย
ซึ่งไอ้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็ได้ทำลายกำแพงนะแล้วแฝงตัวอยู่ในกลุ่มพระเอก ก็ไปต่อกันเรื่องที่5เลยโอตาบอย
เรื่องที่5เนี่ยคือเรื่อง Tate no Yuusha แล้วกันนะครับผมขออ่านแค่นี้นะครับผมส่วนชื่อไทยเนี่ยก็คือผู้กล้าโร่พังงาดนะโอ้โหผู้กล้าเลยคอนนี่หว่าคนนี้
เฮ้ย
เพราะว่าเขาถูกอัญเชิญมานะในฐานะผู้กล้าไงแล้วเขาเนี่ยก็ได้เป็นผู้กล้าโล่แต่ผู้กล้าโล่เนี่ยเหมือนแบบในโลกนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ค่อยนับถือเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าแบบไม่เก่งไงถูกมองว่าเป็นแบบว่าอ่อนแออะไรอย่างนี้แต่จริงๆเนี่ยความสามารถโล่ของพระเอกนี่ค่อนข้างโกงเลยนะ ส่วนไอ้เรื่องที่พระเอกเนี่ยโดนหักหลังเนี่ยก็เป็นแบบเปิดมาเลยก็คือไอ้โดนผู้หญิงนี่ที่เป็นลูกสาวของพระราชาเนี่ยโอ้โหทำกันได้ลงคอคืออุตส่าห์ไว้ใจแต่มันทำกันอย่างนี้
ก็มาต่อเรื่องที่4เลยโอตาบอย
เรื่องที่4นะคือเรื่อง High School DxD นั่นเองนะหลายคนนี่ก็รอคอยกันอยู่
ใช่
กับพ่อหนุ่มอิเซไซโอ้โหโคตรหื่นของเราเรื่องนี้ก็พระเอกแน่นอนว่าพระเอกนี่เปิดมาก็โดนเลยเหมือนกัน <laughs> โอ้โหแนวเดียวกันเด๊ะคือโดนแบบว่าผู้หญิงที่เขาเนี่ยได้เชื่อใจว่าเป็นแฟนนะโอ้โหโดนขอให้เขาไปตายซะ <laughs> พอมาถึงก็โดนจ้วงดีครับไม่มีพลังอะไรเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาแต่เขาเนี่ยก็ได้แบบอัญเชิญปีศาจออกมาด้วยนะก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเหมือนอารมณ์เหมือนทำสัญญาไว้ไง เขาก็เลยรอดมาได้โอ้โหปาฏิหาริย์แท้ๆ
และเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ว่าโลกปีศาจมันวุ่นวายแค่ไหน
หลักๆก็คือ service นั่นแหละครับ
ก็มาต่อกันที่3เลยโอตาบอย
เรื่องที่3นี่คือเรื่อง Arifureta แล้วกันนะโหชื่ออย่างยาวเลย <laughs> อ่านแค่นี้นะครับผมชื่อไทยก็คืออาชีพกระจอกอะไรยังไงครับก็เทพโอ้โหมันเทพจริงๆไง ซึ่งพระเอกเนี่ยโดนทรยศโดยกลุ่มเพื่อนของเขาเนี่ยมันมีคนเนียนไงในจังหวะที่เขาปราบปีศาจเนี่ยมันมีคนเนียนยิงพลังใส่พระเอกไงจนทำให้พระเอกของเราเนี่ยตกลงไปใน dungeon นะ แต่เขาเนี่ยก็ต้องหาทางตะเกียกตะกายรอดออกมาได้ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้พบกับน้องแวมไพร์สุดน่ารักแจ่มไปเลย นอกจากนั้นเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยก็มีความสามารถที่จะเป็นแบบว่าสร้างสิ่งของได้คืออารมณ์เหมือนแบบว่าเอาวัตถุดิบมาแล้วทีเนี้ยเอามาทำเป็นสิ่งของอะไรอย่างนี้ได้ไงส่วนในตอนที่พระเอกเนี่ยตกลงไปใน dungeon แล้วเนี่ยเขาก็ได้เอาชีวิตรอดโดยการที่เขาเนี่ยกินเนื้อ monster ที่อยู่ใน dungeon นั่นแหละโอ้โหโหดเกินไป
โอ้โหมาถึงเรื่องที่2โลตาบอย
เรื่องที่สองนี่คือเรื่องไคฟุคุนะหรือว่าการล้างแค้นของผู้กล้าสายฮิวนั่นเองโอ้โหเรื่องนี้แน่นอนว่า18บวกเปิดมานี่ก็แทบจะแบบโอ้โหจัดกันแล้วซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็แบบว่าโดนหักหลังเนี่ยจะเรียกว่าหักหลังได้ไหมผมว่าก็จะเป็นการหักหลังเหมือนกันนะก็คือเขาหวังว่าที่แบบเข้ากลุ่มเนี้ยเพื่อที่ไปปราบจอมมารใช่ไหมพดุงความยุติธรรมช่วยเหลือโลกกอบกู้บ้านเมืองนะแต่มาถูกทำให้แบบเหมือนกลายเป็นสิ่งของแค่แบบว่าอุปกรณ์ในการฮิวเท่านั้นเองอะไรอย่างนี้เขาก็เลยเลือกที่จะแบบตัดสินใจเนี่ยกลับมาแก้แค้นไงโอ้โหตามชื่อเรื่องเลย
โอ้โหนี่ตกลงตั้งใจมาแก้แค้นหรือตั้งใจมาโจ๊กกันแน่
อีก็โจ๊ะดิ
โอ้โหมาต่อเรื่องสุดท้ายเรื่องที่1เลโอตาบอย
เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่อง Killing Bites นั่นเองนะเรื่องนี้ก็แบบอารมณ์เหมือนแบบการต่อสู้ของชาวแบบคนครึ่งสัตว์ใช่ไหมเหมือนเป็นการแข่งขันด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบว่าเกี่ยวกับธุรกิจนิดๆหน่อยๆแบบการแย่งชิงเลยประมาณนี้แหละโอ้โหเรื่องที่แบบฉากต่อสู้นี่ค่อนข้างมันเลย ส่วนเรื่องนี้พระเอกของเราเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการ spoil นิดนึงแล้วนะก็คือพระเอกของเราเนี่ยโดนน้องแบดเจอร์ฆ่านั่นเองนะโอ้โหสุดยอดเลยอุตส่าห์แบบว่าร่วมต่อสู้กันมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาทำอย่างนี้ได้ยังไงรับไม่ได้อะโอ้โหมันเกินไปอุตส่าห์แบบว่าช่วยเหลือกันไม่ว่าจะแบบยามทุกข์หรือยามสุขอะไรอย่างเงี้ยต่อสู้จนแบบเอาชนะการแข่งขันมาได้แต่ว่าทำกันอย่างเงี้ยมันเกินไป อ้าวโหแต่เรื่องที่เราหามานี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าหนุกอยู่เหมือนกันนะแนะนำเลยอยากให้ไปดูกันส่วนถ้าใครดูแล้วก็ไปดูอีกรอบก็ได้แก้เบื่อกันไปนี่ก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะโอ้โหเป็นยูทูบเบอร์อีกแล้วอ่ะก็วันนี้ก็คงจากกันไปเหมือนเดิมนะครับ Happy Birthday โอ้โหเพิ่งจะกลับเป็นยูทูบเบอร์